ค่ะอย่างอื่นต้องขอแนะนำตัวนะคะดิฉันดรพินิตาชัยชนะค่ะ เป็น President of United Peacekeeper Federal Council ค่ะ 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 ขอบพระคุณมากค่ะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็คือแต่งตัวแบบลุยแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ on the ground แล้วนะคะ ก็คือทุกอย่างเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ก็ภารกิจหลายอย่างค่ะ ก็ อย่างอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามาร่วมทำ สิ่งหนึ่งที่เราจะมีความสำเร็จร่วมกันนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วต้องแจ้งเลยนะคะ ก็คือว่า เราจะมีจัดเดี๋ยวขอเริ่มประชุมแล้วก็ขอแนะนำนิดนึงนะคะ ท่านดรช่วยเจนเจ้าหน่อยนะคะ เดี๋ยวช่วย introduce นิดนึงนะคะ ก็เป็นภาษาอังกฤษก็ได้เลย ถ้าไม่ถือสาว่าภาษาอังกฤษจันเจ้าไม่ perfect ก็ ไม่ว่ากันจันเจ้าก็จะ introduce แบบตามภาษาของจันเจ้าบวกกับภาษาไทยนะคะ ค่ะ เป็นสำเนียงไทยบ้างอังกฤษบ้างนะคะ ก็ I would like to introduce นะคะ Today is our very special guest นะคะ I want to introduce คือคุณมาเซโลนะคะคองมาเซโลท่านก็เป็น ทหารนะคะของสหประชาชาติค่ะ มาจากอาร์เจนตินานะคะ แล้วไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะคะ ก็คือ Thank you for your joining us and thank you for come so far, so far, come to Thailand. Yes, and thank you for coming. And ท่าน เสอำนาจนะคะ ท่านพลโท ค่ะเสอำนาจค่ะ จริงๆอ่ะเดี๋ยวให้ช่วงนี้ช่วงที่จันเจ้าจะเตรียมเอกสาร present นะคะ ขออนุญาต จันเจ้าเตรียมแล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยได้พูด ชื่อตัวเองก็ได้ถ้าพูดอังกฤษได้ก็ดีไปนะคะ ทางนายทหารจะได้ไปรายงานผู้ใหญ่นะคะ ว่ามีใคร เป็นใครมาจากไหน แล้วก็มาร่วมประชุมแล้วเรากำลังจะทำอะไร ส่วนเรากำลังจะทำอะไรเดี๋ยวมันจะเข้าสู่ในเรื่องของรายละเอียดและ รายการที่เราจะขึ้นโชว์บนจอวันนี้นะคะค่ะก็ให้แนะนำตัวค่ะ
ยืนอย่างนี้เลย
โอเค
ไม่เอาไม่ต้องค่ะ
สวัสดีครับผมพลตรีอำนาจจันทร์นะครับ จากสมาคมธรรมาภิบาล I may count honor to know you all. I'm Major Amnat Chantanima from the Good Governance Association. Thank you.
Marcelo? Yes. No, no, get out. No.
No, it's okay, it's okay. I
Hello, please. Yeah, it's the best, please.
Okay.
This way.
Perfect handsome handsome.
I just want to say thank you very much. It's very important for me as like a UN peacekeeper to be here for sharing our experience and different missions under United States flag.
อาจารย์
I just want to appreciate. I want to say thanks to Afinita and all of the team of UNPKC, and I have no words. Thank you very much.
ค่ะต้องแจ้งนะคะคุณเซอร์มาเซโลนะคะเขาเป็น Head นะคะเป็น Country Director ของ UNPKFC ที่อาร์เจนตินาแล้วก็เป็น Head ใหญ่สุดของ UNPKFC ที่อาร์เจนตินา
ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้นี้ก็บอกว่ารู้สึกมีความดีใจมากที่ได้เข้ามาร่วมงานวันนี้นะฮะกับUNPKFC
ค่ะ
ในประเทศไทย แล้วตัวเขาเองเนี่ยเป็น ทหารของ UN
ค่ะ
นะฮะซึ่งที่ทาง UN นี่ก็จะส่งไป แต่ละประเทศนะฮะที่มีปัญหาเพื่อ peacekeeping ก็เป็น peacekeeping force ของ United Nations และมีความยินดีด้วยที่ได้มาประเทศไทย แล้วเมื่อกี้คุยกันที่โต๊ะที่ท่านก็บอกว่าเป็นครั้งแรกนะที่มาใน ฝ่ายเอเชียปกติจะอยู่แถว ยุโรปหรือแถว
36 ชั่วโมง
หรือแถว อเมริกาใต้นะครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ เรียนเชิญ
ไม่ต้องใช้ไมค์เลย
โอ้โห คุณแม่
ทหารไทย
นะครับผมชื่อจ่าสิบเอกจตุพลจันทร์ส่งนะครับ มาจากโรงเรียนรักษาดินแดนศูนย์การรักษาดินทหารครับ ก็จะพานักเรียน มาร่วมด้วยนะครับจำนวน 50 นายนะครับก็จะคัดเลือกนักเรียนที่ มีคุณภาพมาร่วมงานในครั้งนี้ครับ I am SM1 จตุพลจันทร์ส่ง from โรงเรียนรักษาดินแดนศูนย์การรักษาทหารครับ
This is just for your information, he's a soldier from the School of Border Protection Police, right? Border Protection Forces, as a matter of fact. So
สวัสดีค่ะ
he just introduced himself and he's part of our team in Thailand.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ในนามดรไอซ์นะคะก็ถ้าชื่อจริงนี่คงจำไม่ได้ค่ะ ดรประภาจิตนะคะหรือศาสตราจารย์ดรประภาจิตศรีสว่างวัฒนานะคะก็ มาในนามสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนแล้วก็ การมีส่วนร่วมภาคประชาชนนะคะแล้วก็ ศรัทธาธรรมาภิบาลสมาคมศรัทธาธรรมาภิบาลจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ใส่หมวกหลายหัวนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะยินดีที่นะคะช่วยงานนะคะวันนี้ก็พาเลขามาด้วย
ชุดเนี้ย
แล้วก็ชุดนี้นะคะที่จะมาด้วยก็คือสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนนะคะ จังหวัดสมุทรปราการตัวดิฉันเองเป็นนายกค่ะสมาคม สตรีไทยอาสาสตรีเนี่ยแหละค่ะ เยอะค่ะเลยจำไม่ได้ขอบคุณค่ะ
ดรไอซ์ขอภาษาอังกฤษขอภาษาอังกฤษนะครับ ขอแนะนำเป็นภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษได้ด้วย สั้นๆ The
The Woman Volunteer นะคะ
ไม่ โอเคค่ะดร
Yeah,
เชิญท่าน
she's from the Women Volunteer Association,
ภาษา
and she's also the president of that association. And they also work for patrolling.
ครับ สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์ดรชรินทร์ คานิยาวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ UNPKFC ก็เป็น Deputy of UNPKFC นะครับ พวกเราทุกคนในนี้มีหมวกหลายใบครับนะครับ ผมก็อยู่ที่กองทัพภาคที่ 1ด้วยนะ เป็นประธานมูลนิธิรักษาความมั่นคงกองทัพภาคที่ 1รุ่น 57 ครับ ยินดีที่ร่วมงาน
ไม่ต้องไม่ผู้นำ
ไม่ต้องใช้ไมค์
ผมแอนดรูนะ แอนดรู from Malaysia.
Okay, before you speak, I speak for you because we work very long time, over 10 years. เขาเป็นไอ้นี่นะคะก็คือเป็นประธานจัดสร้างธงชาติไทยใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ สร้าง World Record เป็นคนมาเลเซียที่สร้าง เอา World Record ให้กับประเทศไทย สร้างธงชาติไทยใหญ่ที่สุดในโลก World Record ปรบมือค่ะ โอเค
Yes,
โอเค
and then explain what she shared just now.
explain Yes,
Because I
we work together.
joined with the Thai National Flag Museum. So we are prepared for to celebrate Thai flag 100 year celebrations. That's few years ago. So we managed to make a biggest flag, a largest flag in the world, who won the Guinness Book Record recognized. So the largest flag in the world is belong to Thai national flag. คือธงที่ใหญ่ที่สุดของโลกเป็นอย่างนี้คือในหลายปีผ่านมาคือพอดีเราจะประเทศไทยจะฉลองธงไทย100 ปี
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ได้อยู่ด้วยกันด้วย <laughs> คือธงไทย100 ปีพูดง่ายๆคือในโซนเอเชียมีประเทศเดียวอย่างเดียวที่ประเทศที่มีธงสะบัดธงเดิมไม่เปลี่ยนแปลง100 ปีประเทศไทยนี่แหละ so เรา ทำธงที่ใหญ่ที่สุดของโลกมาเปิดตัวฉลอง100 ปีนี้เราสำเร็จทำมาแล้วในปี 2017 so เราได้พูดง่ายๆคือ recognized by Good Guinness Book Record เป็นธงที่ใหญ่ที่สุดของโลกก็เป็นธงชาติไทย นี่เป็นนี้ก็จะนี้วันนี้คือยินดีได้เจอทุกคนเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่นี่หมดคือวันยังไงคือสันติภาพแห่งโลกคือตัวผมพูดการจะก้าวนานแล้วล่ะตั้งมีหลายสิบปีแล้วคือเราพยายามเอาเมล็ดพันธุ์เกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับสันติภาพแห่งโลกปลูกฝังในสมองของเด็กๆเพราะเด็กๆอนาคตจะเป็นผู้บริหารประเทศสมมติว่าเขามีความรู้หรือมีความรักหรือการสิ่งแบบนี้แต่โตขึ้นมาเด็กนี่เป็นผู้บริหารประเทศจะเป็นผู้บริหารที่ดีมาก นี่คือเราต้องการที่ตั้งใจทำพวกนี้วัน20 ปีแล้วได้10 กว่าปี
โอเค
คือตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ไม่มีอะไรเราคุยมาตลอด คือ I try to explain what we are doing. So actually peacekeeping actually is already in our mind. What we try to do is we try to plant a love seed, a harmony seed, a world peace seed inside the children's brains. So this seed will grow together with the children. The children will become future country head leader. So if they have this type of thinking, or this type of education, or this type of practice, when they grow, when they become country head leader, then they will use love, harmony, peace to lead the country. There is the way to make a long way from here until peace, world peace of the world. This is what we are talking about this topic since 20 years ago. Now we do our best. We do our best. We start from Thailand.
Yes.
It's good. <laughs>
Thank you.
They will have the positive thinking of the humankind, right?
เดี๋ยวมันจะ
ขออนุญาตจับมือนะคะ ไม่ค่ะเดี๋ยวไล่ตามผู้ใหญ่นะ
สี่ไม่ต้อง
In Thai before นะ พลโทณัฐาพรดุลศักดิ์นะครับ ตำแหน่งที่ปัจจุบัน 12 ปีจนทั้งปัจจุบันนะเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ประจำคณะกรรมาธิการ การศาสนา ของวุฒิสภานะครับแต่เป็นตำแหน่งนี้มา 12 ปีแล้ว
English ค่ะ English ค่ะ
ที่มาเกี่ยวพันกับ UNPK เนี่ยผมมาในตำแหน่ง
UNPKFC
UNPKFC นะผมมาในตำแหน่ง Vice President ของ World Peace Council นะผมเป็น Vice President นะ สำหรับ
ชื่อมาแล้วค่ะ
In English <laughs> for Marcelo come from Argentina you <laughs> I impress for you.
Thank you.
I'm a Lieutenant General Nada Hontunasak. I'm a Honorable Advisor for Religious Committee.
Since about 20 years ago. 12 years ago until now.
Okay.
<laughs> And then I joined UNKF
Nice.
UNPKFC in my position, Vice President, World Peace Council, to join together.
Okay. Thank you very much.
อันนี้ค่ะมันจะได้เก็บภาพโฟกัสแล้วก็เก็บว่าให้เห็นว่าเขาที่ดู เราจะได้เก็บเป็นสร้างประวัติศาสตร์นะคะ
Yes, I speak in Thai first นะ โอเคเรียกชื่อง่ายๆว่ามาดามอรวรรณก็ได้นะคะ ไม่อยากใช้คำว่าด็อกเตอร์นะคะเพราะรู้สึกว่ามันอายๆนะเพราะว่ามันต้องมีโชว์เสื้อคลุยหน่อยๆแต่นี่ยังเสื้อคลุยไม่ได้สวมก็ขอเป็นแค่มาดามอรวรรณนะคะ Yes, speak in English now. My name is, you can call me easily, Madam Aura. Aura is easy, yeah? Right? And aura has a good meaning, right? Oh yes. Now I'm working for the World Peace Council in Thailand, and my position is, I don't want to say I'm the head. I can say that the head of the servant <laughs> is better,นะ Or the <laughs> head of the slave. Yeah, right. <laughs> Same to you. <laughs> Okay. Yes. So our World Peace Council, we are doing the same objective like UPK, UNPKFC, right? Sorry, sorry. Yes,
มาดามมาดาม
yes, UNPKFC, yes. So it's the same objectives. We do for the mostly for the people who need our help, and we do it for nothing. We don't do it for profit. Okay. So I think that we have projects to join with your organization in December. I will talk about it later. Let the other introduce themselves.นะ Thank you very much.
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเร็วๆแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องเลย เร็วๆดี
Nice to meet you, Madam Aura.
ออกมาออกมาออกมา
โอ้
อึบอึบอึบค่ะอึบอึบ
ไม่คนความคนแก่
ไม่ป๊าป๊าค่ะไม่ป๊าป๊าค่ะท่านดรสถิตกุมารนะคะ
ว่า เดี๋ยวขอยืนแค่1 นาทีก็พอแล้ว
ไม่ต้องหนึ่งครึ่งชุดครึ่งนาที
ครึ่งนาทีใช่ไหมโอเคครับ
ระดับนี้ ก็ไอ้นี่
<laughs> My name is Satit Kumar. I think that we met each other a lot on the Facebook with Masako, and I think we talk to each other almost every other day. I am the Vice President of UNPKFC.
อัปเกรดแล้วเป็น Deputy
Okay, Deputy President of UNPKFC, right? And we've been working together for a long time. Vinita, I know her for more than 10 years, and we have always been doing all the good work, particularly in the area of religion as well as in the peace building. And Madam Orawan, who just introduced herself to all of us, she is the president of the Association of the World Peace Council, which is a registered organization in Thailand, and we are all working together with her. And this time, because of this organization is now jointly joined and this project with UNPKFC. And they also have their project in the month of December, which is going to talk about it, and they would like also UNPKFC to join them, because objective is very similar, and we all would like to make sure that we all go in the same direction of the peace building. And just now you have been introduced by our Lieutenant General Nata, right? Lieutenant General Nata is also, just to introduce to you, is the honorary advisor to Committee on Religion, Art, Culture, and as well as Moral and Ethics. And I'm also in the same position at the National Legislative Assembly. So we both also working together at the National Legislative Assembly, as well as we work now with UNPKFC, as well as World Peace Council. Thank you very much. I hope I haven't taken much of your time.
ขอบคุณค่ะ ก็คือ เดี๋ยวท่านเจ้าก็แนะนำ ได้เลย
สวัสดีค่ะ
ขอช็อตทำเลยนะคะตอนนี้
จากครูพรบ้านลำไพนะคะ เป็นครูสอนนาฏศิลป์แล้วก็เป็นเจ้าของโรงเรียนจะนำโขนรามเกียรติ์มาร่วมงานค่ะ
They are volunteer.